Savage ว้าวโห Savage งั้นเพื่อน ช่วยข้าพเจ้าหน่อยนะกัน จับ จับนะ อันนี้ก็ได้ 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 ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน โอ้ซอยทีมีเกี๊ยว เจอมิยะด้วย ว้าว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  เฮ้ยเกลียดตัวนี้ว่ะ เกลียดมาดัง เกลียดมาดังอ่ะ แต่มอสได้อยู่ เพราะเรามีล้างอยู่แล้ว มีล้างมีเกาะ สะท้อน มันคือสะท้อน จะพังให้หมดเลยนะ จับทีนี้เป็นหล่นเป็นหล่นเลยนะ สกินนี้ 4,000 เพชรมั้ง ต้องดูก่อน ร้อยไอ้หนุ่ม นี่มา <laughs> เขาเรียกกันวัดกันคนละครึ่ง อยากงัดก็จัดไป <laughs> ทั้งเกาะทั้งอะไรเอาแข่งกันมาเนี่ยนะงัดเกาะแข่งกันอะ รองเท้าก็มาชิ้นส่วนก็มา กลางสองรวมอยู่นู่นนะ เอาเลือดแล้ว ฟาร์มชิวๆเนี่ย โอ้โหทำไมเดือดจังตรงนั้น ยิงมันตัวหน้านี่แหละแลมแมว ไปออกอันนี้ให้ได้ครับผม มันแน่นอน สู้ยากอะตัวฟาร์มเร็ว
魂を刈り取る。力が湧き上がる。
ไม่เป็นไร โอ้โห สี่ตัวเลยเหรอ จะมาสี่ตัวเลยเหรอ โอ้โห ดีมากเลย <laughs> มาหากูเลยหมด <laughs> มาหาแต่เรานี่แหละเนาะ แตกไปแล้ว อ้าว พักมานี่ จัดไปครับผม สวยๆเนี่ยคอมโบที่สวยสุดสวย ก็ยังไง อันนั้นเอาออกกระบองตีเร็วไม่มี damage แล้วเนี่ย โทษทีที่มา tag แต่ว่า I love สุดๆ โอเค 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 มันจะมาใช่ไหม มาดุงมาดุง ไปไหนเพื่อนมาสิ <laughs> มาสิ โอ้โหวิ่งไม่ทันเฉยๆนะเนี่ยน้องขาสั้นเฉยๆนะ <laughs> นี่ซอยยับเลย มีใครหรือเปล่ามีไหม อุ้ยอุ้ยแตกได้นะแตกได้นะนั่นน่ะ มาทำไมมาทำไมมาทำไม <laughs> ดีเรียบร้อยดาบดำมาอย่างงี้สวยครับผมบอกเลยว่าสวยมากว้าว <coughs> เอาตะบองนะ ตะบองยอกเพชรตะเล็กยอกทอง เดี๋ยวผมจบบ้านให้ โอเคสวยครับผม เคลียร์ได้หมดเคลียร์ได้หมด มันหลุดได้ไงเนาะ แปลกเหมือนกันแต่มันหลุดไปแล้ว ก็เล่นง่ายดีเนาะฮานาบิเนาะ แตกเลย ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้เราต้องสาย speed ไง ดูที่มันจะแข็งข้อกันขนาดไหน ต้องหาบาดังให้เจอ ไอตัวนี้ผมว่าคีย์หลักแน่นอน
魂を刈り取る。
Savage ว้าวโห Savage สุดยอด
力が湧き上がる。
Savage อ้าว <laughs> โอเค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 
力が湧き上がる。力が湧き上がる。
โอ้โห โดนพุ่ม เคคลิปไปเคคลิปไป ผมกำลังไป ศัตรูมันเกิดแล้วเนี่ยชิบหายแล้วตีบ้านแล้วปูผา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  นี่คลิปเลนล่างคลิปเลนล่างขึ้น โอ้โหแย่ละ ตัว damage แตกมาเลย โอเคโอเคได้เพื่อนมันก็รอ save แล้วกัน นึกว่าจะรอหลอดอีกสักทีหนึ่งเพราะว่ามัน
こちらを見て。誰も私
ไม่เชื่อ อ้าวโดนซ้อนโดนซ้อนเพื่อนเก็บหน่อยเก็บหน่อย เราเสียหลอด2เลยเปล่าตัวเดียวโอเค นนผมอ่ะ เลือดกับบูตตีเร็วนะ เฮ้ย
魂を刈り取る。殻が湧き上がる。
ดันเลยมันวาร์ปกลับไปแล้ว จบไปครับผม Savage ตึงๆ
Victory!
<coughs>
Perfect.